ในพื้นที่นะคะ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เองค่ะ ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมรับมืออิทธิพลจากพายุสองลูกที่จะเข้ามานะคะ ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็ได้มีการสั่งติดตามสถานการณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในช่วงเสี่ยงสูง คือวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน และ สามสิบ กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้ค่ะ โดยที่ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะสำนักงานชลประทานที่หนึ่งค่ะ นายทศพลเผื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการประชุมติดตามสถานการณ์และเตรียมความพร้อมรับมือพายุรากาซา ซึ่งขณะนี้นะคะอ่อนตัวลงเป็นพายุโซนร้อน เคลื่อนตัวทางตะวันตก ก่อนเข้าสู่ประเทศเวียดนามตอนบนในวันนี้ค่ะ และอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วแม้ว่าพายุลูกนี้ค่ะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย แต่อาจส่งผลให้ช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ พื้นที่ภาคเหนือมีฝนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในค่ำคืนนี้นะคะ ภาคเหนือตอนบนฝนอยู่ในเกณฑ์หนัก จากนั้นค่ะวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน จะมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ จึงต้องเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงอย่างใกล้ชิดนะคะ โดยเฉพาะอำเภอโซนเหนือตั้งแต่เชียงดาวขึ้นไป เนื่องจากขณะนี้ค่ะน้ำต้นทุนบนภูเขามีปริมาณมาก
จากนั้นค่ะฝนจะลดลงประมาณ สอง วันก่อนที่จะกลับมาตกเพิ่มมากขึ้นในช่วงวันที่ สามสิบ กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้นะคะ โดยจะเป็นฝนละลอกสุดท้ายก่อนที่มวลอากาศเย็นจะเข้ามาและเข้าสู่ฤดูหนาว ซึ่งฝนห่วงดังกล่าวนะคะ จะเป็นอิทธิพลจากพายุโซนร้อนบัวลอย เบื้องต้นค่ะเส้นทางพายุลูกนี้นะคะ อาจจะไม่เข้าสู่ประเทศไทย แต่กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ก็จะได้มีการติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ เราไปรับฟังเสียงสัมภาษณ์ของผอ.อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือกันค่ะ
ครับพายุอีกลูกหนึ่งนะครับพายุบัวลอยเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ย ทางเดินของพายุเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เคลื่อนมาเข้าสู่ประเทศไทยซะทีเดียวนะครับเท่าเท่าที่ดูณปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็แต่ว่าลักษณะของอิทธิพลของเขาเนี่ยอาจจะเพิ่มให้ปริมาณฝนในภาคเหนือเพิ่มขึ้นได้นะครับในช่วงวันที่สามสิบและวันที่หนึ่งนะครับอาจจะเป็นฝนระลอกสุดท้ายของหน้าฝนนี้นะครับในภาคเหนือเราปริมาณฝนของบัวลอยเนี่ยเราเรายังไม่ได้ประเมินนะครับเนื่องจากว่ายังอยู่ห่างอยู่แต่ว่าเอาตัวลากาซานะครับในช่วงลากาซาเนี่ยเนื่องจาก ช่วงที่เขากินระยะเวลามันไม่ไม่มากนักนะครับดังนั้นฝนจากลากาซามาอาจจะอยู่ในเกณฑ์สักประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ
ส่วนในเรื่องของการระบายน้ำฝั่งตะวันตกแม่น้ำปิงนะคะ จากดอยสุเทพลงมาหรือว่าโซนช่างเคียนค่ะ พบว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนจะต้องมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะ เนื่องจากขณะนี้ทางระบายน้ำต่างๆเต็มศักยภาพแล้ว จึงต้องระบายน้ำผ่านคลองชลประทาน โดยในอนาคตค่ะจะได้มีการหารือปรับปรุงท่อลอดคลองชลประทาน เพื่อให้น้ำไหลลงสู่แม่น้ำปิงอย่างมีประสิทธิภาพส่วนการขุดลอกแม่น้ำปิงค่ะคืบหน้าแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบ ทำให้อัตราการไหลของน้ำปิงดีขึ้น ซึ่งจะทำให้พื้นที่เศรษฐกิจในเขตเมืองปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ขณะที่ค่าความชื้นในดินค่ะ พบว่าที่อำเภอแม่ออน กัลยาณิวัฒนา ดอยสะเก็ด และสะเมิง ค่าความชื้นมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร อยู่ในเกณฑ์สีแดงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะยังได้กำชับนะคะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในช่วงเสี่ยงสูงโดยเฉพาะการเฝ้าระวังปริมาณน้ำฝนและความชุ่มชื้นของดินเพื่อเตรียมพร้อมและอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงได้อย่างทันท่วงทีพร้อมสั่งการให้มีศูนย์พักพิงที่มีประสิทธิภาพครบทุกอำเภอโดยเฉพาะในหมู่บ้านเสี่ยงภัยเกิดดินถล่ม หนึ่งพันสามสิบสี่ หมู่บ้านและหากเกิดเหตุนะคะก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลในเรื่องของน้ำประปาและไฟฟ้าให้สามารถใช้งานได้รวมถึงชุดกู้ชีพกู้ภัยจะต้องพร้อมเผชิญเหตุขณะที่การเตรียมความพร้อมสถานที่จอดรถและติดตั้งเครื่องสูบน้ำในจุดเปราะบางก็ได้มีการจัดเตรียมไว้พร้อมแล้วค่ะเราไปรับฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ
เออไม่ไหวเขาจะรายงานมาที่ผม ผมก็จะ standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน สาม วันนี้ พร้อมที่จะเข้าไป แล้วเราก็กำชับ เพราะเรามีประสบการณ์มา หลายคนในที่ประชุมนี้หัวหน้าส่วนได้ให้ข้อสังเกตเยอะแยะหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของไฟฟ้า เพราะเวลาเกิด สาธารณภัย อุทกภัยเหล่านี้ถ้าไฟฟ้าดับเนี่ย มันจะเกิดปัญหาอื่นๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร น้ำประปา น้ำกินน้ำใช้ใช้ไม่ได้ เราก็ย้ำว่าขอให้ทางทีมไฟฟ้าเนี่ย standby ในช่วง สาม วันนี้ แล้วทีมระบบประปาด้วย และการสื่อสารด้วยครับ
ค่ะช่วง สาม วันนี้นะคะก็คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบ